วันนี้เรามาแกงส้มทุเรียนกันจ้า มาดู ว่าแกงแบบไหน นี่วันนี้แกงกับกระดูกหมูจ้ะ แกงกับไก่ แกงกับปลา แกงกับกุ้ง แกงกับอะไรก็ได้ แต่วันนี้แกงส้มกับกระดูกหมูจ้ะ นี่ทุเรียน แต่นี่ผ่าไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ผ่าไว้เรียบร้อยแล้ว ผ่าไว้แล้วจ้ะ แกงส้มทุเรียนกันจ้า ไปดูวิธีแกงกันเลยค่ะ เตรียมของไว้พร้อมแกงเลย ก็มีเครื่องแกงส้ม มีกะปิ นี่ใช้ใช้ส้มจี๊ดตัวนี้แกงจ้ะ รสชาติมันจะอร่อย รสชาติกว่าอร่อย จะอร่อยกว่ามะขามจ้ะ ส้มจี๊ดเขาเรียกส้มจี๊ด ส้มขี้ม้า ส้มเคยขาวแล้วแต่เรียกจ้ะ กระดูกหมู ทุเรียน หมอนทองนะจ๊ะ ลูกใหญ่บิ๊กเอกมาก ผ่าเป็นเนื้อมาแล้วหนึ่งลูกจ้า ลูกนี้ไว้สุกจ้า ไปดูวิธีแกงกันเลย เดือดแล้วจ้า น้ำแกงเดือดแล้วใส่ส้มเลยจ้ะ ใส่ส้มเลย ใส่ส้มก่อน ส้มจี๊ดที่เราหั่นไว้ใส่เปลือกให้มันหอมหอม ถ้ามีเปลือกมันคะลงไปมันจะหอมจ้า ใส่ส้มเลย ใส่ส้มก่อนก่อนใส่ผักจ้า ส้มจะได้ช่วยรัดผักจะได้ไม่เละจ้ะ ใส่ทุเรียนเลยจ้า แกงส้มทุเรียนกันกับกระดูกหมู แกงส้มทุเรียนจ้า สีสันน่าทานที่สุด ปรุงรสตามชอบนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลโตนดอะจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวบ้าง น้ำตาลโตนดบ้าง น้ำตาลอ้อยบ้าง ใช้ได้หมดเลยจ้า ถ้าเป็นน้ำตาลใช้ได้หมดจ้า ใส่น้ำตาลอะไรก็ได้ ขอเติมน้ำ ขอเติมน้ำปลานิดนึง ไม่นิดแต่ช้อนนึงอะ ให้ ให้เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำหวานเค็มตามจ้า บางคนเขาไม่กินน้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้า แต่นี่กินน้ำตาลจ้า แกงส้มไม่ใส่กินไม่ได้ ชิมรสชาติดูก่อนนะ อืมรสชาติเข้มข้นมาก รสชาติเข้มข้นมาก เข้มข้นมากเลยจ้า ผ่อนไฟหน่อยนึง ใช้ได้อะจ้ะเปรี้ยวนำ เค็มเค็มนิดนิดหวานหวานนิดนิด จ้าเป็นอันว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงกระดูกหมูกับทุเรียนจ้า อร่อยนะคะลองทำดู คนที่ไม่เคยกินนะจ๊ะคนที่เคยกินเขาก็รู้รสชาติแล้วค่ะว่าอร่อยแต่คนไม่เคยกินไม่เคยทานลองทำดูค่ะ แกงแบบแกงใต้อะจ้ะแกงเหลืองอะค่ะ ลองดูนะคะแอดมินของเพจนี้ก็มีคนต่างจังหวัดเยอะจ้าคนที่เขาไม่เคยกินก็มีนะคะ ขอบ กินข้าวแกงส้มทุเรียนจ้า แกงส้มทุเรียนข้าว แกงส้ม แกงส้มทุเรียนกับกระดูกหมู นี่กระดูกหมู ทุเรียนจ้า ตัวนี้โคตรอร่อย อืม เดี๋ยวต้องใส่ช้อนกลางหน่อย ขอช้อนกลางหน่อยเด้อ น้ำแกงข้นๆ กำลังร้อนกลัวกลัวลวกปาก อืม อร่อย กินเหนียวเหนียว นี่มันออกรสชาติออกหวานแล้ว เพราะว่าผ่าใส่ช่องฟิตไว้ กลัวมันจะสุก มันจะออกรสชาติหวาน อร่อยจ้ะ ลองทำดู นี่ชอบแกงกับกระดูกหมูจ้ะกับปลากับอะไรไม่ชอบ ชอบแกงกับกระดูกหมูมากกว่าอร่อย อืม กับเนื้อมันก็ได้ เนื้อแต่ชอบ อืม อย่างนี้ต้องเอาไปให้คนสูงวัยกินซะแล้ว เดี๋ยวตักไปฝากคนสูงวัยสักหน่อยดี อร่อยค่ะ แกงส้ม ทุเรียนกับกระดูกหมู อร่อยมาก รสชาติจัดจ้าน แตงกวาซื้อไว้หลายวันมันก็แก่นะ ไม่ได้ใส่ตู้เย็น แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะคะ กินแกงส้มทุเรียนกันจ้า